วันนี้อาจารย์มาหาปู่เพน อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณ วันนี้อาจารย์จะมาหาปู่เพน เพื่ออะไรอาจารย์
อ๋อจะมาขอขนมไทยหวานเจี๊ยบครับผม
ขอขนมไทยหวานเจี๊ยบ
วันที่สิบหกอ่า
ของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถูกต้องครับ ได้ครับ
เชื่อว่าปู่เพนให้ เพราะว่าล่าสุดที่มาขอปู่เพน ปู่เพนก็ให้เนอะอาจารย์เนาะ
ก็ให้ใช่ครับใช่ครับให้ครับให้ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ ไม่ได้มารอบต่อไป
ใช่
เพราะว่า
ติดงานติดภารติดภารกิจครับ
ยังไม่มีโอกาสแต่รอบนี้ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลยมาเลยครับ
เพราะอยากให้ขนมไทย เอฟ ซี หวานเจี๊ยบของวันที่ สิบหก ตุลาคมแตกสามตัว เพราะวันนี้จะเสี่ยงติ้วกับ ปู่เพน ติ้วสามตัวนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
ครั้งที่แล้วมาขอติ้วปู่ปู่ก็ให้
ใช่ครับปู่ให้
คือมากี่ครั้งปู่ให้จริงๆเอฟซีใครที่ติดตามเพจจะรู้เนาะ
ให้นะให้ไอ้ทุกครั้งที่มาใช่ใช่ว่าให้ทุกครั้งที่มา
แต่ว่าไม่เคยขอเจาะจงที่ขนมไทยเลย แต่รอบนี้จะมาเจาะจงที่ขนมไทย ปู่เพนจะอยู่ อ่า อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตรงนี้จะเป็น จะมีความเป็นธรรมชาติสวยงามมากๆ วันนี้อาจารย์กับแอดตั้งใจมาเลย เพราะอยากให้ เอฟ ซี เนี่ย นะคะ ได้ขนมไทยหวานเจี๊ยบรอบของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด แล้วก็ลงให้ตั้งแต่วันนี้วันนี้วันที่ ห้า
ครับผม
เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เดือนเดือนสิบ
ให้ตั้งแต่วันที่ ห้า ติ้ว สามตัว ขนมไทยหวานเจี๊ยบของหนึ่งของ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ศาลปู่อ่ะข้างๆเนี่ยนะอาจารย์เนอะมีศาล มีศาล ปู่ปู่งูด้วยนะคะ ปู่งูครั้งก่อนก็เคยมาขอก็ให้ค่ะ แต่ว่า ครั้งนี้เราจะมาขอปู่เพนเป็นหลักนะคะ เนี่ย ช้าง ช้างม้าเนี่ย อาจารย์ก็เคยบนขอได้สามตัว สามนอหรือลาวพัฒนานะคะ แต่ไม่เคยเจาะจงขอขนมไทยเลย วันนี้คือตั้งใจมาขอขนมไทยหวานเจี๊ยบของวันที่ สิบหก ตุลาคม
สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ผมจะขออนุญาตตั้งจิตตั้งใจขอพ่อปู่เพนกับขนมไทยหวานเจี๊ยบขนมไทยหวานเจี๊ยบนะนี่ขนมไทยหวานเจี๊ยบเจ้านี้อร่อยมากขนมไทยหวานเจี๊ยบในวันที่สิบหกเดือนสิบพุทธศักราชสองห้าหกเจ็ดนี้กับสามตัวตรงของพ่อปู่กับขนมไทยหวานเจี๊ยบนะถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ครับว่าปู่เพนมามา
ปู่เพน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เพนด้วยเอฟซี
ถูกต้องครับนะ
กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เพนนะ เพื่อให้หลายๆท่านในประเทศไทยหรือท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ได้เห็นปู่เพนจะได้มีโอกาสมาขอโชคขอลาภแล้วก็ปู่เพนเนี่ยจะชอบให้คนต่างถิ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผมมาขอได้ประจำเลย
คนต่างถิ่นต่างฐานเนี่ยท่านจะชอบให้โชคลาภแต่ว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่ท่านจะให้เกี่ยวกับเกษตรกรพืชผล
ใช่ใช่ ที่ท่านที่ท่านให้ เขาได้ผลพืชผล ถูกต้องพืชผลผลไม้ต่างๆ
ถ้าคนในพื้นที่แต่ถ้าคนต่างถิ่นมาขอเลขนี่คือให้จริงให้จังมาก
ใช่ครับผม ถูกต้องครับจริงครับมา มาค่ะเขาผ่านมาซื้อลอตเตอรี่ถูกเลยเอาละ
ใช่ มาค่ะ ขนมไทยหวานเจี๊ยบของวันที่
สาธุ
สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สาธุพ่อทุสาธุพ่อปู่เพนครับข้าพเจ้าเป็นตัวแทนเพจดวงชะตาฟ้าลิขิตอาจารย์สิงห์วันนี้ข้าพเจ้าจะมาขอพ่อปู่เพนกับขนมไทยหวานเจี๊ยบในวันที่สิบหกเดือนสิบพุทธศักราชสองห้าหกเจ็ดนี้ลูกขอตำไทยสามตัวตรงๆแล้วพ่อปู่นะ
ขอขนมไทยตำไทย หรือรัฐบาลไทยของ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามตัวติ้วจ้ะ
ใครมีวาสนาได้เห็น ไลฟ์สดวันนี้ก็ขอให้ได้ ไปแล้วพ่อปู่นะ ออกยากหน่อยพ่อปู่เพราะว่าไอ้มันยาวเกินไปไง มามาแล้ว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  มาแล้วหนึ่งแรกเลยนี่
ว้ายมาแล้ว
อ่านี่เดี๋ยวให้ดูก่อนแหละนี่นี่
โอเค โอเค
นี่
อ่ะ ต่อเลยค่ะอาจารย์
อ่าต่อเลยเพราะเวลาน้อยมามา มามา เฮ้ยสองอันเลยอ่ะ
สองอันเลยก็ต้องก็ต้องสองอันนั้นเนาะ
เอาสองอันเลย อ่าใช่ใช่นี่ง่ายๆเลยเดี๋ยว้
โอ
นี่ให้แบบนี่เลย
อีกตัวหนึ่งอะไร
นี่อ่ะ
นี่ครบแล้วขนมไทยหวานเจี๊ยบของวันที่สิบหก
อ่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ
สิบเจ็ด็นี่เลยมาออกพร้อมกันออกพร้อมกันเลยนะสุดยอดอุ้ยสวยนะ
ด โอ้โห สวยนะเนี่ย
สวยนะ สวยนะผมถือว่าสวยนะ
สามตัว
สวยมากเลย
อ่า เอฟ ซี ค่ะ เห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ยิ่งแชร์ยิ่งรวยแชร์แล้วพิมพ์ว่าปู่เพ
ถูกต้องครับ เพนใช่ครับ
นเอฟ ซี ก็จะได้ เพราะว่าปู่เพนจะได้ยินเสียง เอฟ ซี เรียกปู่เพนด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ผมอย่าลืมครับสิ่งที่คุณใต้คอมเมนต์นี้ว่าปู่เพนนะมา
ให้ชัดๆกว่านี้ โอเค
ทันไหมแอด
ตั้งแสงนี้ โอเค ท่านไหนกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงขอให้รวยนะคะ ขนมไทยหวานเจี๊ยบของวันที่
ถูกต้องครับ
สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิบหกตุลาคมนี้นะครับ
กับบารมีปู่เพน อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ